ไม่เขาเรียกว่าไม่สางเนี่ยไอ้ใบรกๆเนี่ยมดดำจะไปก่อเป็นรังอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ ครับแล้วก็
แล้วมดดำก็จะมีปัญหาเรื่องของ
ลาดำ
ลาดำแล้วก็
ครับ
ตัวเพลี้ย
ใช่ครับครับ
เพลี้ยนี่มันก็จะไปดูดน้ำเลี้ยงที่ยอดของต้นกาแฟยอดออกใหม่ๆเพลี้ยไปเกาะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าไอ้ยอดนี่คือ ที่มันสังเคราะห์แสงได้อะมันก็จะส่งอาหารไปที่ยอด
ครับ
ที่ยอดนั่นก็คือน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลก็คือเพลี้ยมันกินน้ำตาลพอกินเสร็จมันก็พ่นมูลออกมา เยี่ยวลงมา เป็นน้ำตาล น้ำตาลก็จะมาเกาะตามใบของกาแฟเรา พอเกาะตามใบปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือเชื้อรา เชื้อรานี่คือจุลินทรีย์ จุลินทรีย์กินน้ำตาล
ครับ
กินน้ำตาลเสร็จมันก็จะเกิดราดำขึ้นเต็มหมดเลย
ครับ
พอเกิดราดำปุ๊บใบแทนที่มันจะได้รับแสง มันก็มีปัญหาเรื่องการสังเคราะห์แสงขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นมดนี่มันก็กินน้ำตาลเนาะ
ครับ
มดมันก็จะอาศัยมากินน้ำตาลจากเพลี้ยนี่แหละ
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วพอกินน้ำตาลเสร็จไอ้เพลี้ยนี่มันไปไหนไม่ได้นะ
อืม
มันเดินไม่ได้บินไม่ได้
อืม
มันก็จะไปกับมดจากต้นนี้ไปต้นนี้ไปต้นนี้
ใช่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 ครับ
มดก็จะทำฟาร์มเพลี้ย
ครับ
ไว้กินน้ำตาล อันนี้คือความสัมพันธ์ของมดเพลี้ย
<laughs> ครับ ครับ
และราดำเพราะนั้นถ้าจะจัดการก็จัดการเรื่องเพลี้ยแล้วก็ที่อยู่ของมด
ครับ ครับ
ถ้าสวนไหนรกอ่ะมดจะเยอะนะครับ
ใช่ใช่ครับ
มดนี่เขาจะอาศัยอยู่ตามที่มันชุมๆมืดๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ มอดถ้าแบบสภาพแบบเนี้ยมอดชอบ
ครับ
ครับมอดชอบที่อุ่นๆนะครับ
ครับ แจ้งๆเนี่ยเนาะ
แจ้งๆอุ่นๆถ้า
ครับ
เนี่ยเห็นเฮียมาให้เนี่ย
ครับ
รูมอดเต็มเลยครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้พวกเนี้ยเราต้องเคลียร์แปลงเนาะถ้าช่วงนี้ถ้าเราไม่เคลียร์นะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ไอ้ที่ดอกที่ออกมาอีกสัก 2-3 อาทิตย์อ่ะ มันเริ่มเข้าไปกินแล้ว
ครับ
มันเข้าไปเจาะแล้ววางไข่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเลี้ยงมอดอยู่ในแปลงเรานี่ตลอด
ครับ ครับ
ทั้งปี
ครับ
ครับ
คือนี่ขนาดผมพยายามทำกับดักอะไรล่อ ไว้ก็เยอะนะครับ
ใช่ครับ
มันก็ยังมีมันมีเพราะว่าส่วนข้างๆในป่า
ก็มีเพราะว่า มันระบาดไปทั้งหมู่บ้านเพราะนั้นการกำจัดมอดเนี่ยต้องเป็นวาระของหมู่บ้านเนาะ
คนอื่นเขาไม่กำจัดเขาครับ ครับ
ต้องคุยกันทั้งหมู่บ้าน
ครับ
เพราะมันสามารถบินได้เป็นกิโลกิโลเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ถึงแม้สวนเราจัดการ
ครับ
พอทำกับดักมันก็มาที่สวนเราแทนที่มันมาถึงมันจะเจอกับดักมันมาเจอ
ครับ
เชอรี่ไอ้ลูกกาแฟเรามันกินกาแฟดีกว่า
แค่นี้ดี ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
มันก็กลายเป็นล่อมันเข้ามาให้มากินอะไรเงี้ย
ต้องเป็นวาระหมู่บ้านแล้วมันจะมีวิธีกินยังไง
ต้องเป็นวาระหมู่บ้านก็คือต้องทำกับดักร่วมกันทั้งหมู่บ้าน
ครับ
ต้องพ่นบิวเลียพร้อมกันทั้งหมู่บ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็พื้นแปลงเนี่ยก็จะพ่นเมตาเลเซียมผมคิดว่าไอ้
ครับ
ทีมสวทชที่เขามาทำวิจัยเขาน่าจะแนะนำแล้ว
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าพวกเราเนาะมันก็จะมีสารชีวพันธุ์เนี่ย